เดียโกโกดิน โอ้ยจะอึกชิบหาย ชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผมToY Gamer กับเกมที่กำลังดูสดอยู่ตอนนี้ คือ <coughs> FIFA Online สามนะ ไปโดนยิงด้วยการตามชื่อดิฟกิบชิป ขอโพสลิงแป๊บ อาชีพไก่ เดี๋ยวกดลองลีเอ้ย แป๊บนะครับ โอ้ยชิบหายกระสะอึกชิบหายแล้ว พอแล้วเดี๋ยวก็ปิดเฟซละ เร็วดิ ไหนวะ ไปครบทุก ไหนพอยัง ดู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  อ่านดูสิ โอเคฮะ อ๋อชิบหายค้าง so sad ชิบหายค้าง เกิดข้อผิดพลาดจากเซิร์ฟเวอร์ เอารอแป๊บนะฮะ เอ็มหลุด very so sad โอ้ย เข้าเกมดิ ไหนวะ โอ้ยสะอึกเดี๋ยวเขาอยากไปน้ำแป๊บฮะ นี่ไง
Garena. E A Sports. It's in the game. Spearhead.
ไก่แล้ว อ๋อชิบหาย ผมพูดไปก็อยากชิบไก่ ตัวขนาดนั้นเลย อืม อืม นั่นไงมาแล้ว แฮ่ไม่ได้แตะอังกูเว้ย ไม่ได้แตะรหัสกูหรอก เฮ้ไม่ได้แตะกูหรอก ผิดตัวชิบไก่ ไป โอเค ตามลุยแรงกิ้งกันอะเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานด้วย ไหนวะ ก็กด S สิ งอแฟงผ่านจากตันทีมนะ ไม่ชิบไกลแล้ว นี่ก็เป็นการ test live stream นะฮะ มีย้อนหลังอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ไป ไหนวะ งอ ได้ละไป เออลอง live mode หน่อยยังไม่เคยเล่นเลย เอาไปลอง live mode นี่ทีมที่คุณรัก เจอทีมนี้แล้ว โอเคไป วูดดิเฟนร้อยของนาโคตรโหดกระโดดเจ็ด เด เจ็ดเดเชลซีเหรอเชลซีวะ โอ้เปโดอ่ะ เบอร์ทานเตาเล่ลุอิกเลมี่ ลาดาเมลฟันเกา นี่ขอเล่นเป็นแผนนี้ได้ไหมเอ้ยมีเวลาจัดทีมแค่นี้ ตรงกลางนี้ขอเป็นวิลเลียมลากกลางก็แล้วกัน กลางรับคู่ที่ถูกแล้วกลางหลังดึงลงมาอีก ด้านนี้ในลอง บาบารามานไหมหรือว่าเอาเป็น <coughs> ไหนว่าเคนเนดีมีไหม ไม่มีไม่ลองเอาเป็นตัวนี้แหละทางนี้ เค ยู เค ยู เออ คิว ออก มิดเบโกวิดล่ะไม่เอา กูตัวดีเออ กูตัวกูอาเจ็บกันมาแล้วโว้ย เอ้ยกดอัตโนมัติกูว่าแล้ว นี่ทำไมเป็นเสื้อเสื้อนี้วะ เฮ้ยทำไมเป็นเสื้อนี้วะเสื้อ เอฟ ซี Porto วะ ชิบไก่ละ เออนั่นไงกลายเป็นเสื้อเชลแล้วอืมได้เสื้อสีเหมือนกันไอชิบหาย ไหนลองใช้เอ้ยชิบหายเออ ลองใช้แผนเบลของเราดูดิ ไปหาซาโยกเอ้ยชิบหายไปไม่ได้คืน อุ้ยทำไมมัน โอ้ยชิบหายเออได้กู เสื้อมันเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเออ อาซาไล่เลยอุ้ยกดผิดตีฟีฟ่าสิบหกชิบหายละ ตีสี่ กูยังไม่นอน เออนี่แหละเอ้ยเอ้ยติดอีกแล้วขอตัวขอตัว ก็ตรวจเลยเฮ้ยชิปไก่แล้วเว้ยไม่ออกไม่ออก อือหือ ชิบหายแล้วเอ้ยโอ้โหเสียบอุ้ย โอ้ยเล่นไม่เป็นจริงๆลืมไปแล้วเล่นยังไง ลายอะคอตาไปแหละ เอ้ยเยี่ยม ชิบไก่แล้วจะโอ้ยจาน ไป เทอรี่กระแทกโคตร แข็งเลย เอ็งไม่เติมกันวะเออ ไม่ไม่มีใครเติมเลยให้กูยิงยังไงวะเนี่ย อ๋อเขาก็สกัดออกหลังอีกโอ้ เปิด <coughs> เคิร์ดหมุนหมุนไปเทอรี่ยิงไอชิปหาย ยิง อะไรของมวงวะ อุ้ยกระแทก <coughs> เออหายสะอึกแล้ว เย็ดไอ้เชี่ยเอ้ย ไป เข้าสกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยจานใบแดงแน่ อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสกัดทิ้งเลยจังหวะนี้ โอ้โหสกัดให้เขาอีก ชิปไก่เอ้ย <coughs> ไป วิลเลียมโยก ไอเดนฮาซาแหว จาน อะไรวะ แล้วไปแล้วไปแล้วดุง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 งอครับเพลงชิบไก่เลย อะไรแอร์ไฟเออร์คืออะไร เข้าแล้ว ลองยิงไก่โอ้ไม่ได้ ใกล้เคียงอะไรเลย คือไม่ได้ใกล้เคียงอะไรเลย เย็ดเย็ดไปแล้วเปิดเปิดเข้าไป มง ชิปหายเอ้ยชิปไก่เอ้ยมงหนุนไป ไม่หนุนแล้วจังหวะนี้ แล้วจะไปโยกเข้าเล่นไม่เป็นจริงๆนะบอกเลย ลีลาก็ดูดิลีลาตั้งตั้งงักอยู่ วิลเลียมจับ ชิบหาย อุ้ย เข้ามือโก ไป อือหือ คอส เปรโดมึงวิ่งนำไปไม่เป็นเหรอวะ ฮาซาฮาซาเข้าฮาซาเข้าเออฮาซาโยก ชิบหายไปโยกเข้าทางเข้าอีกเออเอ้ยชิบไก่ เอ้ยโอ้ยโดนเราออกอีกโอ้ไม่ได้เชี่ยอะไรเลย ไป เออมงนุนหนุนพี่มึงดิ แล้วไปโยกหาเขาอีกโอ้ เกมอะไรวะเนี่ย ดูเข้าดิ อืม อืม โอ้โห ดวงชัดๆเลยเมื่อกี้นำโอ้ยไปยังได้ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้เอ้ย เอาไอ เออโอ้โห ไอ เอ้ย ชิปไก่หลุดไปขนาดนี้แล้วมึงยิงไม่เข้าอีกไอ้ฟวย เฮ้ยเกม เออสมที่เป็นเกมของกาลิ เฮ้ เออไป ไปไป นี่กูไม่ได้สปอนเซอร์ค่าสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์ ชิบหายมึงวิ่งนำเร็วๆโยกกลับมาทางนี้ไปไปเฮ้ยชิบ เข้าดิเออเอ้ย เปโดไปแล้วเปโดเปโดเปโดดูเปโดเปิด โอ้เปิดให้พี่มึงดิ โอ้ยชิป โอ้ เอ้ยโอ้ยอย่าเข้าชาร์จแบบนั้น วิ่ง มึงจะวิ่งหนีคนเขาทำไม เฮ้ยเฮ้ย ไอชิปฟวยเอ้ย เฮ้ย โอ้ยชิบหายลืมไปจุดโทษ เย้เซฟจุดโทษอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ปลอดภัยเว้ย โอ้ย สุดยอดไปเลยลูกพี่เซฟจุดโทษได้โอเคจบแล้ว เสร็จแล้ว นี่กูไม่ได้แล้ว บอกตรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว ตุงดู โอ้ยโอ้ยเข็ดเฮ้ยปวดเอ้ยเมื่อยโอ้ยเออถูกแล้ว ชิบ เคยได้เขาไหมเนี่ยร้านเนี่ย เออโอเค เจได้ของรางวัลกิจกรรมได้ไรได้ไร โอ้โอ้ฮะ โอ้ได้ตังค์ ได้ตัวสมเงิน เพื่อ คือ เล่นเราเล่นหมดนี่ แล้วก็มาตะลุยที่นี่ you know โอ้เจอเร็ว เจอเร็วเข็มเร็วจัง เออพาไปยิงทิ้งด้วยนะ โอ้ย โอ้ยโคตรกระตุกเลย stream คือคือ เดี๋ยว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 พี่บายแคบนะ เดี๋ยวดูสิโอ้ เนี่ยกองห้าเป็นคิดเดนฟาคาวโดโน โดโนวาน เราต้องอัดเป็นกองหลัก แบ็คแพ็ค ก็ได้แล้วนี่ ออกของหน้าริมเส้นริมเส้นเหรอริมเส้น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  ตัวไปเลยวิลเลียมวิลเลียม แล้ววิลเลียมกูอยู่ไหนวะเนี่ย ชิบไก่วิลเลียมกูหายเฮ้ยวิลเลียมหายไม่เป็นไร ไปเถอะ พวกมึงจะมาดูทำไมถ้าดูแล้วออกเนี่ย ดูแล้วดูให้จบสิครับ โอ้ย โอ้สายคีย์บงสายคีย์บอร์ดโอ้สาย ไม่เออไม่ตั้งระยะไกลก็ได้ยินเยอะ อ้ายคัดจมูก โอ้ โอ้โห เดี๋ยวเรื่องของเลยคือมัดมือเลย ไอ้ตอติ ลืมไม่ทวงไม่ได้ตอติ นั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขา มุลเลอร์อุ้ยเยสชนเสาเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบได้แล้วเกือบได้ลูกแรกแล้วแต่ไม่ได้ เอ้ยชิบหายแหลกเอ้ยชิบหายแหลกเอ้ย สกัดสกัดให้พี่ เฮ้ยเล่นได้อีกไหมไม่ได้ เออแล้วถ้า stream สดกระตุกก็ขออะทุย ขออภัยนะ เพราะเน็ตยังกากอยู่นะ ไปโมงคืนนะชิบหาย เฮ้ยดีไม่กระตุกตอนที่แม่ง ตอนที่โกรับนะเว้ย ไอ้ชิบหาย มาเค อะไรวะเออได้ให้กูดี เฮ้ยโอ้ยแล้วไปไปไปทุ่มให้เขาทุ่มทุ่มทุ่ม เราต้องเล่นแบบนี้ วิ่งไม่วิ่งอีกโอ้ฟรานซิสโกตอตตี้ ไปโอ้ยกระตุกโอ้ยโอ้ยกระตุกเกมกระตุก เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ครับ ชิบหายกูโอกาสยิงสองลูกไม่เข้า สคริปต์ดี เออ กูหัวร้อนแล้วเนี่ย โนฮอตเอส โอ้ยจานอะไรวะ โอ้ยกระตุกอีกแล้วเออ เฮ้ยชิบหายโอ้ เออเออเออชิบ มาเรากด วิ่งทางไว้ขอโทษขอโทษลืมสูบไปเล่นละ ลืมกูเล่นจริงเว้ย ล้ำหน้าจังหวะนี้ต้องล้ำหน้าแล้ว ชิบไก่แล้ว วิ่งเล่นแบบนั้นไม่ใช่เล่นบอลเลยแพ้ เดี๋ยวจะเกิดไอชิบหายเฮ้ย มันเล่นเร็วเว้ย เกือบโดนไหมล่ะ ชิบหายสงสั้นอีกโอ้โห ไป จับบอลหนี แสงแรมแสงแรมผ่านแสงแรมผ่านแสงแรม ผ่านเปิดมาอาซาวาเล่เย็ด เกือบเกือบเกือบ ได้ยิงไงเกือบได้ยิงไง ฮา มุลเลอร์เอาฮาซาวิ่งสวยฮาซาโยกมาทีนึงไอชิปไก่เอ้ย กรรมการรีบเอาหมดดิเฮ้ยกระตุก ไม่ดีมั้งเฮ้ยยังได้คอนเนอร์ เปิด คอมพานีโมงชิปไก่และ กรรมการ เยสถูกต้อง ทำถูกแล้วไปไปเร็ว ตอนนี้คือต้องตีเสมอได้ก่อนนะ โอ้ยชิบหายฟาวไหมไม่ฟาว ยิงหนักเห็นไหม โดเร็วไงโดมันเร็วไงเราต้องเล่น สกัดบอมขึ้นหน้าสู้ไว้ ไอชิบหายมึงไม่วิ่งขึ้นหน้าวะ กระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว จานล้ำหน้า จานไม่ล้ำหน้าเหรอวะ เออนั่นแหละดี ชิบไก่ ชิบไก่อุ้ยชิบไก่แล้ว ว้าย ยิงไม่เข้าอีกโอ้ลงลงแบบนั้น ชิบหายแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยชิบหาย หัวร้อนแล้วเนี่ยโอ้โหแหลกอีกโอ้โหเซิร์ฟกากกูเด็กกูกากแล้วเนี่ย เออยังสกัดได้ดีเว้ย ไปแล้ว เลิก ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วมั้งเออแพ้เฮ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย เฮ้ย ไม่ชอบกดผิดแบบกดสคริปต์ ดิบอูจาน ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้อีกโอ้โห ชิบหายเอ้ย ดูของมันนี่อ่ะดูของมันนี่อ่ะ โอ้ย โอ้ยบอลเกือบปิ้นเข้าประตูแล้วฮะ โอ้ยยังยัง ชิบหายแล้วเออ บอลแล้วเล่นบอลสวนนะ ไปแล้วคอต้าใช้กองหน้าความแข็งตัวนะความเร็วตัวนะ โอ้ยนั้นจะเข้าหัวแล้วเอ้ยชิบหายกระตุก ไม่ใช่กระตุกดีแหลกเลยแหละเอ้ยชิบหายมึงไม่วิ่งเข้ามารับเออสกัดทิ้งทำพีเออ แล้วไม่ออกข้างเลยนะ โอ้โห ชิบไก่แล้ว เพสตรีมแม่งโคตร แม่งต้องเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์แล้วเน็ตบ้านกู โอ้โหแหลกคนเดียวเนี่ย โอ้ยกระตุกเหี้ยๆเลย ทะลุช่องไป ล้ำหน้า ชิบไก่เอ้ยล้ำโอ้โหยังเยอะ เห็นแล้วเนี่ยไม่น่าส่งไปเลย เออไปต่อ เฮ้ยจะจบครึ่งแรกแล้วว่ะ จะจบแล้วว่ะพูดผิดไม่ผิด เหมือนเราจะมีโฮฟอยู่นะ ไก่เอ้ยจบแล้วล่ะ จบแล้วล่ะเอ้ยยังได้ฟรีคิกเลยอ่ะเพื่อจบดีเอ้ย ชิบไก่เอ้ยกูใส่ไม่เรียก ไปสองคนเลย มา ผมครับ เอาเป็นว่า test stream ขอจบด้วยเพียงเท่านี้ดีกว่า มันจะหัวร้อนหนักกว่านี้ดีฮะ เออ ขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรติชมกันนะเออเรื่องนี้